สวัสดีครับ อยู่กับสอแสบสลักหักนะครับ มาอยู่กับท่อซิ่งนะครับ วันนี้ เอารถมายกครับ นี่ครับ ว้า สายนี่ สายนี่ ถ้าคนเมาเนี่ยครับ ข้ามสะพานอย่างนี้นะ มีสิทธิ์ร่วงนะครับ ได้เวลาเริ่มงานแล้วครับ 5 โมงกว่าแล้วครับ <coughs> นี่ครับ นึกว่าจะไม่ได้จับแล้ววันนี้ สงสัยจะไม่ได้ถ่ายให้ดูแล้วมั้งครับ ตอนยกไม่มีขากล้องนะครับ โอ้ เอี่ยมเลยนะครับคันนี้ 313 อ๋อ 312 BCR นะครับ โอ้ ไม่ใช่ BCR นะครับ D2GC นะครับคันนี้ โอ้ เปิดแอร์ไว้ด้วยครับ ปิดก่อน ติดเครื่องก่อนครับ ขากล้องอยู่กับปิกอัพครับ มาลองดูกันหน่อยครับ หลังจากวางมือไปนานแล้วครับ คันนี้ครับ เจ้า 312 ไถกว้างมากเลยนะครับ มาเจอคันนี้นะครับ โอ้โห กว้างจริงๆเลยครับเนี่ย ไปขับแท็กแคบๆมานะครับ พอเจอคันแท็กกว้างเนี่ย โอ้โห ดูไปกว้างจริงๆครับ ต้องขออภัยนะครับ ต้องพักการถ่ายก่อนนะครับ ก็ต้องข้ามสายไฟก่อนนะครับ นะครับ ทำการยกท่อนะครับ เคยมีไหมครับหงายมุงกี่ยกนะครับ หักไหม ครับ313 BCR นะครับมันไม่ตัดนะครับต้องกดนะครับ แต่ถ้าเป็น312 D2 GC นะครับ ผ่อนตัดนะครับ เวลาพัก control นะครับ อ๋อตันหญ้าพวกหญ้าพวกอะไรนะครับนี่ครับ อันตรายนะครับเนี่ย ติดเครื่องด้วย ลูกพี่เลยนะครับเนี่ยลงไปในน้ำนะครับ ลูกน้องเลิกงานแล้วครับ เลิกงานแล้วก็บ้านใครบ้านมันครับ แต่ผมเลิกงานแล้วก็นู่นครับ ห้องพักมีอยู่ข้างในนู่นครับ สุดคลองเส้นนี้แหละครับ หมอมาเจอคันนี้นี่รู้สึกว่าไวมากครับ จบแล้วครับเดินไปเก็บแล้วครับก็ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องสอแสบสลักหักด้วยนะครับ สวัสดีครับ